ถ้าคุณอยากมีรายได้มากกว่าทางเดียว และอยากมีอาชีพที่สร้างรายได้ได้ในระยะยาว คลิปนี้เหมาะมากค่ะ เพราะวันนี้หญิงจะมาแชร์ 3 วิธีสร้างรายได้หลายทางสำหรับตัวแทนประกันชีวิตจากประสบการณ์ตรง วิธีที่ 1 รายได้จากการขายกรมธรรม์แบบ Active Income เริ่มต้นง่ายที่สุดเลย
คือรายได้จากการขายประกัน
เช่น ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ
ประกันอุบัติเหตุ
เราได้ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีการขาย และยังมีโอกาสได้โบนัสรายไตรมาสหรือรายปีจากบริษัทอีกด้วย
ปี
นี่คือในส่วนของ Active Income รายได้ที่เราต้องลงแรง แต่ถ้าทำต่อเนื่องจะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงมาก 2. รายได้เนื่องจากลูกค้าเดิม
ต่อ เติม
หรือที่เรียกว่า
Renew Income
รายได้ที่หลายคนมองข้าม แต่สำคัญมาก ถ้าลูกค้าเดิมต่ออายุกรมธรรม์เราจะได้ค่าต่ออายุเรียกว่า
หรือ
Renew Commission ซึ่งบางแบบอาจได้ยาวถึง 5 หรือ 10 ปีหรือจนครบสัญญาเลย
หรือ
ยิ่งดูแลลูกค้าดี รายได้ตรงนี้ก็จะยิ่งเพิ่มมากซึ่งนี่คือก้าวแรกของสิ่งที่เรียกว่า
ดี ขึ้น
passive income เราทำไว้ครั้งเดียวแต่ได้รับผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง
เพราะ แต่
3. รายได้จากการสร้างทีม Team Building Income ถ้าเราชวนคนที่อยากเติบโตเข้าสู่อาชีพ
ทำ
และเราช่วยให้เขาประสบความสำเร็จได้จริง บริษัทประกันจะมีโครงสร้างรายได้พิเศษให้เราเช่น
อีก
Override โบนัสและ
โบ
Incentive ต่างๆ ตรงนี้คือการเปลี่ยนคนขายเก่ง
จาก
เป็นผู้นำที่สร้างคนเก่ง รายได้จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวอีกต่อไป และนี่คืออีกหนึ่งระดับของ Multiple Income Stream ที่ทั้งเติบโตและยั่งยืนในระยะยาววันนี้คุณรู้สึกว่ารายได้ทางเดียวมันไม่พอ
ถ้าวัน
อาชีพตัวแทนประกันชีวิตอาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ก็ได้
ตอบ
เพราะเราสามารถเริ่มสร้างรายได้ที่เกิดจากแรงของเราแล้วค่อยๆเติบโต
แล้ว ไปสู่
รายได้ที่เกิดจากการสร้างคุณภาพการดูแลลูกค้า
กับ
และการบริหารทีม ถ้าวันนี้คุณสนใจอยากเริ่มต้น หรืออยากรู้ว่ามันสร้างรายได้ได้จริงไหม มาคุยกับหญิงได้เลยนะคะ เพราะอาชีพนี้ไม่ได้หยุดแค่การขาย แต่มันคือการสร้างระบบรายได้ที่มั่นคงให้กับชีวิตคุณเอง